เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กับผมเอง Ratcha วันนี้กับเกม Fate Grand Order เซิร์ฟ NA นะ ก็โอเค จะเห็นว่าตัวอิบุกิมาแล้ว ทั้งที่ตัวเรายังไม่มีเพชรพร้อมเลยนะสิ ทำไงดี มันก็ ต้องเปิดอะนะอิบุกิอะ30 เมตรออกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเดิมก่อนนะ เปิดหาไปเรื่อยๆเนี่ยนี่มันคือสูตรลับสำหรับ Ratcha เลย จะเรียกว่าสูตรลับก็คงไม่ใช่ เป็นสูตรที่ใช้มาตั้งแต่โบราณกาลเลยแล้วมันได้ผลเสมอ โอเค เร่งเครื่องดีกว่า โอเค3ดาวออกสักที หมายความว่าไง หมายความว่ามันถึงเวลาแล้วไงล่ะ ไป เลย loading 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 นี่มันของจริงหรือเปล่าวะ loading ปลอมวะ เฮ้ย มันนานอยู่นะ เฮ้ย ใบแรกเป็น CE ผมใบ <laughs> ตกใจที่ว่าโหลดใบนี้ นี่น่าจะเป็นใบเก่านะ เฮ้ย มันหยุดเหรอ ไม่ใช่อะ Potion of Young นี่มันน้ำยาแห่งความเยาว์วัย เฮ้ย หมุนไวมาก CE รู้แล้วทำไมมันหมุนไว ไม่มีกระตุกเลยสักนิดนะเมื่อกี้ เฮ้ย มีค้างเล็กน้อย เล็กน้อย หรือว่า เบอร์ ไม่ใช่ดิ มันต้องเซเบอร์เนี่ยนะ อิบุกิ อิบุกิ เซเบอร์ เซบะ เซบะ โอเค ข้ามก็ได้วะ สูตรข้ามได้ผลเสมอ โอ้ใบนี้อีกแล้วเหรอ เคิร์ส สาม สาม สีทอง ทอง ทองเซเบอร์ ทองเซเบอร์ อยากได้อะไรมันก็ต้องได้สินะ อร่อยจริงๆเลยนะ
伊吹童子である。
ฉันอิบุกิ
マスターというのはお前か。
คนที่เรียกนะฉันมาคือนายสินะมาสเตอร์
そうか。
เข้าใจละ
うん。
แล้วฉันต้องการมีชีวิตอยู่
死にたくなければ今のうち、
แล้วฉันต้อง
世の機嫌を取っておくがよい。
มีชีวิตฉันต้องอยู่ที่นี่
だ。
โอเค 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 มาเล่นด้วยกันอะ แค่เห็นก็รู้แล้วฉันจะเล่นกับเธอเอง น้องพุงพรุย น้องพุงพรุย น่ารักสุดๆ เปิดนี้ด้วยเล่นๆ น้องพุงพรุย เอาเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ 30 เมตร ออกเฉย แค่นี้ก็น่าจะชีวิตดีขึ้น 2,000 เท่า เฮ้ย เสียงวี่ ครั้นั้นเราก็ปิดท้ายไปด้วยเสียงวี่แล้วกัน สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย